คุณครูบาอาจารย์บรมครูปู่ฤาษีร้อยแปดตังเอาพรหม อาสายเลยสายกนองจงอักกสมอัจเจจตาโกโมสาธุสาธุอิติปิโสภควา วิเสเสอิอิ เมนาพุทธตังโสอิอิสตังพุทธอิติอิ ลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ
สวัสดีจ้าปู่
เออสวัสดีจ้ะสวัสดีจ้ะ
ปู่สวัสดีจ้า
จ้ะ วันนี้เดินทางมาที่ตำหนักบ้านปู่เนาะ
ครับ
ค่ะ ไม่ได้มาเจอปู่นาน
ไม่ได้มาโอ้หลายเดือนไม่ได้มา
สาม สามเดือนใช่ไหม
ค่ะ ไม่ได้หาไม่ได้มาหา
หนูหนูไม่ได้
สามเดือนสี่
ปู่นาน
นับอ่ะ
เดือน
หนูไม่ได้นับ
สามเดือนเศษนี่แหละเนาะ
บอก
เออที่ไม่ได้มาหาปู่ก็คิดถึงลูกหลานอยู่แหละ
อ๋อ
ค่ะ
จ้ะ
ก็อย่างว่าแหละมันก็มีภาระหน้าที่เนาะลูกหลานเนาะ
จ้ะ
เออบางครั้งบางทีเราก็ไปก็ผ่านก็มันก็รีบอืมก็ธรรมดาปกติมาคราวนั้นก็ปู่ไม่อยู่เนาะไปสังขะ
จ้า จ้า
จ้ะ
อืม ก็คิดถึงลูกหลานเอาเป็นว่าเราก็คงจะ ไม่ถึงเวลาก็คงจะไม่ได้มา
จ้ะ
จ้า
ต่างก็มีภาระหน้าที่กันนะยิ่งทำการทำงานกันก็ไม่เป็นไร
จ้า
อืม อ่ะวันนี้มาวันนี้ก็ มีอะไรจะถามปู่
มาก็ ปู่สบายดีเนาะค่ะเนาะ
สบายดี
จ้ะกับแม่ครูเนาะสบายดีกัน
อ่าก็อยู่กันแบบนี้แหละ
จ้ะ
ตาม อัตภาพนะเออ
จ้ะ
สมถะ
จ้า
อืม
อืมอยู่ก็สบายสบายไป
จ้า
จ้ะ
ถึงอากาศร้อนจิตใจเรามันเย็นมันก็อยู่ได้สบายสบายอะนะ
จ้าจ้า
เออ ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างคนต่างก็
ภาระหน้าที่
ภาระหน้าที่อืมมาบ้างไม่มาบ้างอะเนาะเออบางทีก็
จ้ะ จ้ะ
อากาศร้อนอย่างนี้ก็ไม่อยากจะออกเดินทางกันไปไหนหรอก
จ้า
เนาะมันเป็นธรรมดา
ไปบ้างหยุดบ้างอะไรด้วยปู่
อ่าใช่ แต่เราทำงานอยู่ในร่มมันก็ยังแทบจะทำไม่ได้แต่คนมีโรคประจำกายหน่อยก็
จ้ะ ร้อน จ้ะ
ทำงานไม่ได้หรอกอากาศร้อนอย่างนี้
จ้ะ
อืมชอบเอาง่ายๆ
มานี่ก็
อ่าก็สบายดีกันเนาะ
จ้ะ
จ้าสบายดีจ้า
อืม อ่า
สงกรานต์นะเนาะปู่
จะสงกรานต์แล้ว
มาสรงน้ำหลวงปู่สวงด้วยค่ะวันนี้
เออ เออฉะนั้นทำไมได้หอยเนาะปีใหม่แล้วของไทยเราก็วันนี้ลูกหลานก็ยังนึกถึงครูบาอาจารย์นึกถึงหลวงปู่
จ้ะ
ก็อยากจะมาสรงน้ำให้หลวงปู่และขอรับศีลรับพร
จ้ะ จ้ะ
เอออ่าก็มาวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วล่ะ นะ วันนี้ก็ เอ่อวันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ป่ะ
เท่าไหร่
เออยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
เมื่อวานยี่สิบสี่
เออยี่ห้าเนาะเออวันนี้วันที่ยี่สิบห้า
จ้ะ
จ้า
เออตรงกับวันพุธ แรม แรมกี่ค่ำ
ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้จัก
อืม แรมกี่ค่ำ
เพิ่งจะวันพระใหญ่ไปเมื่อวาน
เออ
วันนี้วันพฤหัส
วันพฤหัสยี่สิบห้าใช่ไหม เออวันนี้วันพฤหัสวันครู ใช่ไม่ใช่วันพุธนะวันครูวันที่ยี่สิบห้า
ค่ะ
น่าจะแรมหนึ่งค่ำ
อ๋อ
สองเออใช่แรมสองค่ำนะ
อืม
วันที่ยี่สิบห้า
จ้ะ
เออแรมสองค่ำ
ค่ะ
อืม อืม
ยี่สิบห้าแรมสองค่ำ
อืม
อ๋อ
อืม
ปริศนาปู่
อืม
ก็บอก
ปริศนาปู่เด้อจ้ะ
อ๋อที่ปู่ถามอ
อืม
ยี่สิบืห้าวันที่ยี่สิบห้าแรมสองค่ำ
ม
อืม
ปริศนาปู่
ยี่สิบห้าแรมสองค่ำ
จ้ะ
อืม
อืม ไม่ได้เอาอะไรมากมายเนาะ
จ้ะ
อืมก็ดูวันเดือนปีเกิดเรา
จ้ะจ้ะปริศนา
วันที่เรา
อืม
ปู่
มาเออมาถึงกี่โมง
ไม่ได้ดูเวลาเลยค่ะปู่
อืม <laughs> ถ้าเอาตามนั้นเลย
จ้ะ
เออ เดี๋ยวจะหาว่าปู่ จูงไปอีกเลย
จ้ะ
<laughs> อยู่เนาะ
ให้ เอฟ ซี
เออเอาวิวิพิจารณาดูเอาเนาะเออ
เลขปิเออปริศนาปู่จ้ะ
ปริศนาปู่
วันนี้
ปริศนาปู่
อืม
เนาะอยู่ๆปู่ก็ถามเนี่ย
อืม
จ้ะ
เนาะ
อืม อันนี้
ยี่สิบห้าแรมสองค่ำเนาะ
จ้ะ
อืม
ปริศนาปู่
จ้ะ
อืม
แล้วแล้วปู่ฝันดีป่ะจ้ะ
ฝันดีอยู่นะ
อืมฝันว่าว่ายังไงเนาะค่ะปู่
อืม เรารู้สึกว่าฝันว่าปู่เนี่ย ได้เดินทางมาจากทางทิศตะวันออก มานี่ตรงนี้บุกป่าป่าดง แล้วก็ข้ามโขดหินโขด เขาจอมปลวกมาก็มาถึงจุดตรงนี้ ก็มามองเห็นตำหนัก เนาะ แล้วก็มีผู้คนเยอะแยะมากมายเหมือนคนเก่าคนแก่โบราณโบราณนั่นแหละเนาะ
อืม
เออ ก็เหมือนว่าขึ้นไปจอมปลวกนั่นแหละที่เหมือนมันเป็นจอมปลวกแล้วเป็นกระท่อมปู่ก็ได้ขึ้นไป แล้วก็ลงมาจาก จากจอมปลวกนั้นก็มาถึงตำหนักพอดี เมื่อคืนนี้
จ้ะ
อืมฝันเมื่อคืนมาจ้ะ
ฝันเมื่อคืนนี้เอง
จ้ะ
อืม
ก็ไม่รู้ว่า มันเป็นในรูปแบบไหนนะ
จ้ะ
อันนี้อืมแต่ว่าปู่ก็ได้เดินทางมาจากทิศตะวันออก ขึ้นเขาแล้วก็ลง ห้วยแล้วก็ขึ้น จอมปลวก
อืม
จอมปลวกใหญ่
เดินข้ามเลยป่ะจ้ะ
เดินข้ามเลยเออแล้วก็ลงมาปุ๊บ
ถึงตำหนัก
มา อ่ามาถึงตำหนักพอดี
อืม
นั่นแหละก็ฝันแบบนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับ เรื่องโชคเรื่องลาภอะไรนี่ปู่ไม่รู้นะก็ฝันอย่างนี้นะเมื่อคืนอืม
จ้ะ
ก็น่าจะ เป็นนิมิต จิต
ที่ดีเนาะ
อ่าที่ดีที่ว่าเราได้ลุยน้ำลุยอะไรเดินขึ้นเขาโขดหินอะไรมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงมาที่ตำหนักนี่
จ้ะ
อืม
ก็ก็เป็นนิมิตอ่าเป็นนิมิตที่ดีเป็นถ้าปู่ไม่สบายก็ถือว่าร่างกายก็จะแข็งแรงขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ
มาถึงตำหนักแล้วจ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
จ้ะ
อืม
ปู่อายุเท่าไหร่ล่ะคะปีนี้
ปู่ปีนี้ปู่ก็อายุห้าสิบแปดแล้ว
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดย่างห้าสิบเก้า
อืม
อืม
ห้าแปดห้าเก้า
อ่า ก็ไปย่างห้าสิบเก้า
จ้ะ
ถ้าปีใหม่ก็ห้าสิบเก้าเต็ม
จ้ะ
อืม
ถือว่าฝันดีอยู่ค่ะปู่
ฝันดีฝันดี
จ้ะ
ก็ถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไร
ค่ะ
กับความฝันในเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีการ ว่าดวงจิตของเรามันจะ มันจะสุขอะไรไม่ใช่
อืม
ตื่นมาก็เออมันรู้สึกว่าโปร่งโปร่งอะไร
จ้ะ
แต่ถามว่าปู่สบายดีไหมหลังจากที่ลูกหลานไม่ได้มาหลายวัน
จ้ะหลายเดือนเลยค่ะปู่
แล้วก็หลายเออหลายเดือนหลายอาทิตย์อะเนาะ
จ้ะ
จ้ะ
เออปู่ก็อย่างว่าแล้วเนาะสังขารคนไปเจออากาศร้อนๆอย่างนี้มันก็ สภาพสังขารมันก็ทรุดบ้างเนาะ
จ้ะ
อืมแล้วก็นั่งภาวนาไปมันก็ หาย
ลูกหลานก็เหมือนกันล่ะปู่ไม่ค่อยสบายเหมือนกันค่ะ
หลายคนนะ
จ้ะ
เออ หลายคนแต่ละที่แต่ละท้องที่แต่ละตำบลหมู่บ้านเนาะรู้สึกว่าจะ ล้มเจ็บล้มป่วยกัน
จ้ะเพราะอากาศร้อนเนาะปู่
อืม อืมอากาศร้อนมันมันร้อนเกิน เกินนะปีนี้
จ้ะใช่ค่ะแรงด้วย
แรงด้วยตอนนี้น้ำอ่างลำพอกนี่ก็ รู้สึกว่าจะแห้งลงทุกวัน
อืม
แม่น้ำสระไม่เคยลดเลย
อันนี้ก็ลดใช่ไหมคะเนี่ย
อ่านี่ลดมากเลยไม่รู้ว่า เอ่อจะถึงช่วงฝนตกลงมาหรือเปล่า
อืม
สงสารแต่ปลา
จ้ะ
จ้ะ
ที่ปู่เลี้ยงไว้ที่เขาเอามาสะเดาะเคราะห์เขาก็ปล่อยลง อืม ก็ เป็นอย่างนี้แหละที่ปู่นอนฝันเนอะ
จ้ะ จ้ะ
นิมิตเห็น แต่ก็ปู่ก็ให้ลองวิจารณญาณดูเนาะที่
จ้ะ
จ้ะ
ปู่พูดพูดไปก็เกี่ยวกับเรื่องโชคเรื่องลาภอะไรก็ลองพากันคิดดูว่ามัน
จ้ะ จ้ะ
จะเป็นตามที่ ที่เหมือนที่เราคิดไหมที่ปู่พูดไป
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
ก็ให้เอฟ
จ้ะ
มัน
ซี เขา
ค่ะ
พิจารณญาณดู
จ้ะ
ปริศนาเนาะ
ปริศนาเนาะจ้ะปริศนาปู่
อ่า อืม นะ
สองห้าบอกวันที่ห้า
วันที่ยี่สิบห้าเนาะ วันที่ยี่สิบห้าแรมสองค่ำจ้ะ
อืม จ้ะ
จ้ะ
นะ
ให้ เอฟ ซี
อืม ลองวิจารณญาณดู
วิใช้วิจารณญาณดูนะจ๊ะเพราะว่าปู่ให้ปริศนาจ้ะ
อ่า อ่า ปู่จะการันตีว่าจะเป็นตัวนั้นนี่ปู่ก็คง คงพูดไม่ไม่ได้แล้วนะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะ
เพราะว่ามันมันไม่ใช่
จ้ะ
ที่ปู่จะต้องไปพูดในลูกหลานต้องไปอย่างนั้น
จ้ะ
อืมแต่ที่ปู่ให้ไปนี่ก็พิจารณญาณกันเอา
อืม
จ้ะ
เพราะว่าที่ผ่านผ่านมาปู่ก็พูดอย่างนี้ก็ ลูกหลาน เขาก็ได้
จ้ะบังเอิญได้เนาะหลวงปู่
อ่าเขาก็บังเอิญได้เขามีโชควาสนา
จ้ะ
ก็มี คุณครูเนาะคุณครูพิมพ์
จ้ะ
อ่าก็ได้อะไรแล้วก็ มาว่านิมิตแบบนี้นะปู่นิมิตแบบนี้เขาก็ไป
อืม
ไปวิเคราะห์พิจารณาดูเขาก็
จ้ะ จ้ะ
อืมเขาก็ได้
ได้
ค่ะ
อืม
อย่างนี้อย่างแม่นโม
จ้ะ
อย่างโคราชอย่างนี้อ่า
จ้ะแม่มานะจ้ะ
แม่
แม่อ่ามานะอ่าอ่า
มานะจ้ะ
มันก็ช่วยมา
ค่ะก็
ส่ง
อืม
ช่วยทำหลังคา
อ่าก็อ่านิมิตไปอย่างนี้อย่างนี้ ปรึกษากันไป
จ้ะพอพูดความฝันให้ฟังก็ไปตีเนาะ
เออ อ่า อ่าไปตีเอา
ไปตีก็ตีได้ตีถูกอย่างว่านะคะ
อ่า ถูกก็ แล้ว
นะคะความฝันเออไม่ใช่ความฝันสิเนาะปู่
อืม
ไม่ใช่ความฝันเพราะว่าปู่ถามว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะ
อืม อืม
วันที่ยี่สิบห้าแรมสองค่ำหรืออะไรเนาะเมื่อกี้นี่ลืมละ
อืมแรมสอง
แรมเนาะปู่
อ่าแรม แรมสอง
สองห้าสอง